ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ฟังจากปากซุปเปอร์บอนแจงเหตุป่วยจนต้องถอนชกศึกชิงแชมป์โลก ONE ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ราชันคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินออกมาชี้แจงเหตุป่วยจนต้องถอนชกจากศึกป้องกันตำแหน่งด้วยตนเองวอนแฟนมวยหยุดวิพากษ์วิจารณ์เชิงลบ หลังจากที่ซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินราชันคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทประกาศถอนตัวจากการแข่งขัน เนื่องจากป่วยกระทันหันชวดลงป้องกันเข็มขัดในศึก ONE Fight Night 2 ส่ง vs แองเจล่า 3 เมื่อวันเสาร์ที่ 1 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมา ก็เกิดคำถามว่าเหตุผลที่แท้จริงของการถอนชกเป็นอย่างไร แรกเริ่มเดิมที่ซุปเปอร์บอนได้คิวป้องกันตำแหน่งกับผู้ท้าชิงเบอร์หนึ่งของ ranking ชิงกิตอาราซอฟ แต่ฝ่ายหลังเกิดบาดเจ็บประกาศถอนตัวช่วงหนึ่งสัปดาห์ก่อนการแข่งขัน จึงต้องเปลี่ยนคู่ชกมาเป็นไทฟุนออสแคนผู้ท้าชิงอันดับ 5 ที่มีคิวดวลหมัดกับมารัตกิกอเรียนเข้ามาเสียบแทน แต่ท้ายที่สุดก็เกิดเหตุสุดวิสัยที่ทำให้ซุปเปอร์บอนต้องถอนชกกระทันหันโดยล่าสุด เขาได้ออกมาชี้แจงแบบละเอียดยิบผ่าน Facebook Life of Superbon ถึงอาการป่วยที่แฟนมวยสอบถามเข้ามาอย่างมากมาย เราทำให้ต้องหายใจทางปากตั้งแต่วันแรกที่ถึงสิงคโปร์แล้วครับ ซึ่งทีมงาน ONE ก็พาผมไปพบคุณหมอ ซึ่งให้ความเห็นว่าอาการอย่างนี้ต้องใช้เวลาถึง 10 วันในการรักษาและฟื้นตัว จึงให้คำแนะนำว่าไม่ควรทำการแข่งขัน นี่คือเหตุผลที่ผมขึ้นชกไม่ได้ครับ อย่างไรก็ตามมีแฟนกีฬาบางกลุ่มที่ตั้งคำถามกับการถอนชกของแชมป์โลก ONE มวยไทย ซึ่งซุปเปอร์บอนก็อดรนทนไม่ได้ จึงขอชี้แจงให้สิ้นข้อสงสัยว่า แต่ที่มีแฟนมวยบางกลุ่มเข้ามาคอมเมนต์แบบไม่น่ารัก ผมอยากจะบอกว่าผมเป็นนักมวย ถ้าผมกลัวแพ้ผมเลิกไปแล้วครับ ไม่มีนักมวยคนไหนกลัวแพ้ ยิ่งผมเป็นแชมป์ผมชนะคนเก่งๆไม่เยอะ จึงไม่มีสาเหตุที่ผมต้องกลัวแพ้หรือเสียแชมป์อีกอย่างผมซ้อมหนักมาอย่างหนัก 3 เดือนเต็ม เพื่อให้การชกออกมาดีที่สุด และมีเหตุผลอะไรที่ทำให้ผมไม่อยากชกล่ะครับ ผมกำลังจะได้ชกและได้ค่าตัวอีกไม่กี่วัน ซึ่งค่าตัวผมก็ไม่ใช่น้อยๆ ผมอยากชกมาก แต่มันเป็นเหตุฉุกเฉิน ผมก็เสียใจมากที่ไม่ได้ชกนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นกำลังใจให้กับผม ผมไม่ว่าครับ แต่คนที่คอมเมนต์ไม่น่ารัก ช่วยคิดก่อนที่จะคอมเมนต์หรือต่อว่านะครับ ก็ขอให้เป็นกำลังใจให้กับซุปเปอร์บอนด้วยนะครับแฟนๆทุกคน